จารณะสัมปันโน
สีสุภามังคล
มโนกัมมังปั
มังคลังลักขัน
ศรัทธาผู้ข้าตั้งหลายที่ได้
มีสัมปันโนอิติปิโส
อาจารย์ป๊อบพระสีวลี24ชั่วโมง ห่มผ้าหลวงพ่อใหญ่ชัยมงคล อายุ 1,300 ปี ถือว่าเป็นปีที่ 7 ณ วัดหนองก๋าย ตำบลสันป่ายาง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ในงานประจำปี เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2568 ตั้งแต่เช้าเวลา 8:19 น.ถึง 4 นาฬิกาของวันรุ่งขึ้นวันที่ 6 มิถุนายน 2568 กิจกรรมบุญใหญ่ในรอบปี 2568 คือบุญประจำปีของทุกวันที่ 5 มิถุนายน โดยปีนี้ได้มีประเพณีห่มผ้าหลวงพ่อใหญ่ชัยมงคล พระพุทธศักดิ์สิทธิ์วัดหนองก๋าย อายุนับ 1,300 กว่าปี โดยประธานเจ้าภาพผ้าภูษาสบายทิพย์ปีนี้ คุณศรีวนัทสุขเปรม พร้อมคณะญาติธรรมกัลยาณมิตร มาร่วมบุญกันอย่างคับคั่ง วันที่ 5 มิถุนายน 2568 กิจกรรมงานบุญใหญ่เริ่มต้นขึ้นเมื่อเวลา 8:19 น.กิจกรรมบุญได้มีพิธีทักษิณานุปทาน คือการทำบุญอุทิศกุศลแด่ผู้สร้างวัด อดีตเจ้าอาวาส ผู้วายชน บรรพบุรุษ ณ ศาสนสถานแห่งนี้ ถัดจากนั้นได้มีการรำถวายเป็นพุทธบูชา นางรำจากคณะหมู่บ้านต่างๆ พร้อมใจกันรำถวาย บรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนาน สร้างความปิติยินดีแก่ผู้มาร่วมงานบุญในพิธีอัญเชิญผ้าภูษาสบายทิพย์ครั้งนี้เป็นอย่างมาก ซึ่งปีนี้ผ้าภูษาสบายทิพย์ได้รับการถักทอลวดลายอันวิจิตรอย่างประณีตพื้นสีเขียว ตามกำลังวันเกิดของประธานต้นบุญเจ้าภาพ โดยพระสงฆ์หมู่ใหญ่ได้ประกอบศาสนพิธี เจริญชัยมงคลคาถาระหว่างที่ทำพิธี
ธาวันติโยชนะ
ซึ่งผ้าภูษาของปีที่ผ่านมาจะนำไปประดิษฐานต่อยังพระประธานณ ลานธรรมวัดหนองก๋าย นอกจากนั้นยังมีพิธียกช่อฟ้าพระวิหาร เนื่องโดยวิหารหลวงพ่อใหญ่ได้ชำรุดทรุดโทรมเป็นอันมากมีการบูรณะครั้งใหญ่ เพื่อป้องกันการถล่มลงมาอายุนับเกือบ100ปี
กินังมโนกัมมังปณิทิเตปตากินาป
เวลา 15 นาฬิกาประเพณีพิธีสืบชะตาหลวง อันเป็นประเพณีเก่าแก่โบราณ เพื่อเสริมมงคลให้แก่ผู้เข้าร่วมงาน
โย
เวลา 17:19 น.พิธีเททองหล่อพระพุทธรูป หลวงพ่อใหญ่ชัยมงคล องค์จำลอง เพื่อเป็นพลังบุญแก่ประธานต้นบุญทุกท่าน
มังคลังลักขันโตสัพพะเท
และไฮไลท์สำคัญ เวลาค่ำคืน เป็นการประกอบพิธีทำบุญใหญ่ประจำปี 2568 พิธีบวงสรวงเทพยดาฟ้าดิน จุดเทียนมหามงคล สืบชะตาหลวง คณะประธานเจ้าภาพ ประธานพิธีพร้อมใจกันตั้งจิตอธิษฐาน ต่อมาพิธีสวดมหาสมัยสูตรแบบพิสดารโดยพระภิกษุสงฆ์ 108 รูป
พุทธังอภิปูชยามะ
และประเพณีกวนข้าวทิพย์ระหว่างพระสงฆ์เจริญมงคลใช้คาถาต่างๆ
พุทธัสสะนาสนันติสัมปาตุระโหยานังอมนุสัพทัสสะ มีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะเมตตาปารมีสัมปันโนเมตตา
ถัดจากนั้นไฮไลท์สำคัญอีกอย่าง คือพิธีเบิกพระเนตรหยกเขียว พระพุทธเมตตาจำลอง พระประธานณ พระอุโบสถทรงพุทธคยาจำลอง แห่งแรกในประเทศไทยซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้าง งานนี้ต้องขออนุโมทนาบุญ คณะประธานต้นบุญเจ้าภาพทั้งที่กล่าวนามและไม่ประสงค์ออกนาม รวมทั้งมหาชนที่ได้สร้างบุญใหญ่ในครั้งนี้ และขอขอบคุณ อาจารย์ป๊อบพระสีวลี 24 ชั่วโมง พิธีกรมหาชนที่ได้เดินทางมาร่วมงานพิธีตลอดระยะเวลา 7 ปีเต็ม กดติดตามข่าวสารดีๆ เพียงพิมพ์คำว่า นิตยสารศิลปินดาราสายบุญ 1 ไลค์ 1 แชร์ 1 มหากุศลบุญบารมี